คือครูผู้สืบสร้างศาสตร์ศิลป์ ก่อร่างช่างชีวินฝึกเฟ้น ตราตรูอยู่อาจิณในจิต พันธะคอยขีดเน้นหนึ่งน้ำมือครู ดำรูดำริด้วยชีวิต คารวะครูสมจิตเทิดไว้ ขนันแข็งจะสถิตจรุงเกียรติ เกษียณส่งศรัทธาให้ สุขห้วงสุขเกษม จงเปรมปรีติพร้อมความรัก ภาวะอันหน่วงหนักว่างไว้ ครูซ่อนกลิ่นเผยสลักศิลาแผ่น ประทับทีปให้สว่างเพียงพิมพ์เทพา เกษียณศรัทธาบูรพาจารย์ กราบคุณูปการน้อมสักการะด้วยดวงใจ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย คุ้มครองป้องภัยอย่าได้แผ้วพาน เกียรติยศศักดิ์ศรีความดีงาม จะตราตรึงติดตามท่านณทุกสถาน แต่นี้ตราบนานแสนนาน ร่วมขับขานจิตวิญญาณครู ปูชนียบุคคลแห่งศรีสะเกษวิทยาลัย ประพันธ์โดยคุณครูไพยุทธ สกีพันธ์
คุณครูครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะ คุณครูชื่อคุณครูซ่อนกลิ่นพิมพ์เทพานะคะ
ตัดตัดตัด
โอ้ เขินเขิน ค่ะ คุณครูชื่อว่าคุณครูซ่อนกลิ่นพิมพ์เทพานะคะ อ่า อ๋อวันเกิดนะคะ ก็คือเกิดวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยสี่ ค่ะ เพื่อนๆ หรือน้องๆ นุ่งๆ อยู่ที่นี่เขาก็เรียกว่าคุณครูซ่อนค่ะ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ
ครูชื่อนายสมจิตขนันแข็ง เกิดเมื่อวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่ สังกัดกลุ่มสาระการงานอาชีพโรงเรียนศรีสะเกษวิทยาลัย ครูมีความตั้งใจตั้งแต่จบการศึกษาระดับม.ต้นแล้ว มีความใฝ่ฝันว่าจะเรียนต่อที่ศรีสะเกษวิทยาลัย แต่ก็สอบเข้าไม่ได้ ได้ไปโรงเรียนที่โรงเรียนกำแพง ได้ไปเรียนหนังสือที่นั่น จากนั้นก็จบการศึกษาบรรจุครั้งแรกที่โรงเรียนเขื่อนช้างวิทยาคาร จากนั้นย้ายมาที่โรงเรียนพยุวิทยา ได้ได้มาพบกับท่านอาจารย์ที่เกษียณด้วยกันนี้ก็คืออาจารย์ซ่อนกลิ่น จากนั้นก็มีผู้มีอุปการะคุณท่านหนึ่งได้แนะนำชวนให้ผมมาอยู่ที่สำนักงานมาช่วยราชการที่สำนักงานสามัญศึกษาจังหวัดท่านนั้นก็คือท่านผู้อำนวยการทรงศักดิ์อ่อนบึง และผมก็ได้ย้ายเข้ามาปฏิบัติหน้าที่ที่ศรีสะเกษวิทยาลัยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เป็นต้นมา
จริงๆแล้วอาชีพครูนะคะก็เขาเรียกว่ามันอยู่ในความชอบนะคะคุณครูเห็นเด็กๆเล็กๆแต่ก่อนนะคะคิดว่าอยากจะไปสอนเด็กเล็กๆเด็กน้อยๆค่ะเป็นเป็นน่ารักน่ารักเห็นแล้วก็คืออยากจะถ่ายทอดความรู้อยากจะสอนอะไรเขาต่างๆนานานะคะก็เลยได้ไปสอบครูตอนนั้นวิทยาลัยครูสุรินทร์นะคะที่คุณครูไปคุณครูเรียนโปรแกรมวิทย์คณิต เพราะฉะนั้นเวลาคุณครูไปสอบคุณครูก็เลยสอบสาขาวิทยาศาสตร์จบประกาศนียบัตรชั้นสูงก็คือปกสสูงนะคะแต่ตอนนั้นเรียนอยู่สองปีคุณครูก็มาสอบบรรจุที่ศรีสะเกษครูบรรจุครั้งแรกที่โรงเรียนขุนหารวิทยาสรรค์ตอนนั้นคุณครูบรรจุ อายุยี่สิบกว่าๆนะคะครูเป็นครูเพราะฉะนั้นครูเริ่มเป็นครูตั้งแต่อายุน้อยๆนะคะ มันก็เลยทำให้มันซึมซาบกับอาชีพครูมากเพราะว่าครูอยู่กับตรงนี้นานก็เลยคิดว่ามีความสุข กับการที่เราได้ทำหน้าที่ตรงนี้ค่ะ จริงๆแล้วกับคุณครูจอร์จนี่ ครูเพิ่งมาครูย้ายมาครูครูอยู่ขุนหารครูอยู่ขุนหารวิทยาศาสตร์เนี่ย สิบปีนะคะครูสอนอยู่ที่ขุนหารวิทยาศาสตร์สิบปี แล้วครูก็ย้ายกลับมาก็ย้ายมาที่โรงเรียนพยุวิทยาก่อนก็ย้ายมาก็มาเจอคุณครู คุณครูสมจิตนะคะคุณครูจอร์จ อายุก็พอมาถามแล้วเอออายุมันเท่ากันนะคะเกิดเดือนเดียวกันด้วยนะคุณครูจอร์จห่างกันไม่กี่วัน ก็เลยกลายเป็นเพื่อนสนิท ตั้งแต่อยู่พยุวิทยาเลยค่ะเป็นเป็นเพื่อนสนิทกันมาครูจอร์จก็เขาเป็นคนร่าเริงนะเป็นคนมีความรับผิดชอบ ตอนนั้นเขาสอนคอมพิวเตอร์เอ่อเขาเก่งคอมพิวเตอร์เพราะฉะนั้นเวลาครูมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับ คอมพิวเตอร์อะไรต่างๆนะคะเพราะคุณครูไม่ถนัดอยู่แล้วคุณครูก็จะ ได้คุณครูจอร์จเนี่ยแหละเป็นคนช่วยบอก ตั้งแต่อยู่พยุนะคะตั้งแต่อยู่พยุอยู่ด้วยกันมานานเหมือนกัน นะคะนานเป็นเป็นสิบปีอะค่ะอยู่กับคุณครูจอร์จ ก็อยู่ด้วยกันมาตลอด
คุณครูส้นกลิ่นนี่เป็นเพื่อนรักกันมากเราเคยอยู่พยุวิทยาด้วยกันสองปีทานข้าวเที่ยงด้วยกันทุกเที่ยงท่านอาจารย์ส้นกลิ่นจะมาอยู่ก่อนผมอีกนะเพราะผมเข้ามาอยู่มาช่วยราชการที่สำนักงานสามัญก่อนจากนั้นสำนักงานแตกก็เลยได้ ถอยทัพมาที่ศรีสะเกษวิทยาลัย คติในการ ถือว่าเป็นการดำรงชีพเลยคือขยัน ซื่อสัตย์ประหยัดและก็อดทน ส่วนการปฏิบัติงานที่ศรีสะเกษวิทยาลัยนั้นเป็นโรงเรียนที่ครูรักในดวงใจอยู่แล้วเป็นโรงเรียนในฝันในที่สุดก็คิดว่าต้องตั้งมั่นว่าทำดีที่สุดแล้วก็สั่งลูกศิษย์สั่งสอนลูกศิษย์นี่ให้ได้ เป็นคนดี เป็นคนเก่ง อันนี้คือสิ่งที่ตั้งมั่น
ครูจะพูดกับนักเรียนเสมอว่าเราเรียนในโรงเรียนกับชีวิตที่เราจะไปข้างหน้าหรือว่าเราจะออกไปสู่โลกภายนอกนี่มันจะแตกต่างกันมากหนึ่งละจะต้องมีความรับผิดชอบในตัวเองแล้วก็รู้รู้รู้หน้าที่ของเราเราทำตามหน้าที่เรื่องของความรับผิดชอบมันก็จะตามมาเองนะคะแต่ก็ให้เขาเลือกอาชีพหรือเลือกทำในสิ่งที่เขาคิดว่าเขาทำได้ดี เพราะฉะนั้นครูก็จะบอกเด็กๆนักเรียนว่าถ้าเขาชอบอะไร เขาอยากจะเรียนอันไหน ก็ให้เขาเลือกเส้นทางของเขาเลือกสิ่งที่เขาชอบเขารักและเขาก็จะทำได้ดี ถามว่าอาชีพครูมันลำบากไหม คือถ้าคนชอบมันจะไม่ลำบากนะคะลูกถ้าคนชอบมันจะมันจะมีความสุขอะแต่ว่ามันเหนื่อยไหม คือในช่วงที่เราทำงานเราจะไม่มีความรู้สึกว่าเราเหนื่อยนะนี่จะเกษียณยังมีความรู้สึกว่า ไม่มีความรู้สึกว่าจะเกษียณเลยนะยังอยากจะสอนอยู่
อยาก ให้น้องๆที่ยังไม่ได้เกษียณนี่ได้ดูพี่ๆเป็นตัวอย่างในการปฏิบัติงานไม่เลือกชั้นวรรณะไม่เลือกฝักเลือกฝ่ายมีแต่ให้ความช่วยเหลือทุกฝ่ายและอยากให้ รักสมานสามัคคีกันมีกิจกรรมใดก็ขอให้ร่วมมือกัน
ที่จริงแล้วกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์ ในเทคโนโลยีนี่ก็เราเราอยู่กันแบบพี่น้องแบบครอบครัวนะคะเป็นครอบครัวใหญ่มีอะไรเราช่วยช่วยเหลือเกื้อกูลกันตลอดเวลาก็ให้ดูแบบอย่างกับรุ่นพี่ๆที่เกษียณไปแล้วนะคะโดยเฉพาะครูที่โรงเรียนศรีสะเกษวิทยาลัยนี้ทุกท่านส่วนใหญ่ทั้งหมดเลยแหละนะคะว่าเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ เขาจะทำงานอย่างมีขั้นมีตอนเป็นระบบนะคะเพราะฉะนั้นก็จะเป็นแบบอย่างให้กับรุ่นต่อๆไป นะคะ คือ คนที่จะเกษียณถามว่ามีแผนไหม <laughs> คนเกษียณมันก็ส่วนใหญ่เขาก็บอกว่าต้องไปพักไปพักนะ ไปพักอะไรเงี้ยพักผ่อนแล้วแต่จริงๆแล้วครูว่าเกษียณหรือไม่เกษียณมันก็มันก็ใช้ชีวิตปกตินะ คือเรามีชีวิตของเราเป็นปกติเพียงแต่ว่าเราไม่ได้เราไม่ได้เข้ามาสอนนักเรียนอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะมีหน้าที่อยู่ที่บ้านของเราก็ทำงานทำงานที่บ้านนะคะทำงานกับครอบครัว
ก็ อยากจะพักผ่อน ตอนนี้ก็มีโครงการอยู่ มีที่นาที่อะไรอยู่ก็ทำปกติทำนานะครับเจ็ดไร่แล้วก็ อยากจะอยู่พักผ่อนสักปีหนึ่ง <laughs> ถึงจะบุกนะครับ ก็ คือถือว่าเป็นเป็นกำไรชีวิตแล้วว่าตัวเองนี่ได้ อุทิศตนให้กับราชการ มาตลอดครับก็อยากพัก
โอ้ยนอ คนบ้านเฮา คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้ ยังมีคำปลอบโยนยังมีคำปลอบใจมีคำว่าสำบายดีบ่ให้กันเสมอเด้อคนบ้านเฮา อ้ายทิดเคนเข้ามาเป็นคนขับแท็กซี่ จากร้อยเอ็ด เฮ็ดนาใด เอาไปใส่แต่นี่ ตัดสินใจหิ้วกระเป๋าเดินทางมาสู่กลางเมืองใหญ่เมืองนี้ ได้เจอกันอยู่ร้านลาบหลายทีเป็นจังใดพี่โศกหมานบ่นอ คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้ ยังมีคำปลอบโยนยังมีคำปลอบใจ มีคำว่าสำบายดีบ่ให้กันเสมอเด้อคนบ้านเฮา โอ้ยนอ คนบ้านเฮา ให้โศกให้มานให้มั่งให้มี
ให้ร่ำรวยเด้อพี่เด้อ
ให้อยู่ดีมีแห้งอยู่แดงมีเด้อครับพี่น้อง น้องตั๊กแตนเข้ามาเป็นสาวโรงงานเย็บผ้า แรงที่ใช้กับเงินที่ได้ ยังบ่เคยคุ้มค่า นักเรียนม.ปลายจากภาคอีสานกลายเป็นแรงงานถูกกดราคาน้องมาซื้อลาบเฮาได้เว้าจาจังได้อดสาเอาก่อนเด้อนา
อีกนานไหมเนาะ
ภาษาก่อนเด้อตั๊กแตนจะเฝ้าหนี้ครับโคราชนั่นแหละตัวก็ได้ อดเอาอดเอา
คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้ ยังมีคำปลอบโยนยังมีคำปลอบใจมีคำว่าสำบายดีบ่ให้กันเสมอเด้อคนบ้านเฮา โอ้ยนอคนบ้านเฮา ให้โศกให้มานให้มั่งให้มี
มาเด้อพี่น้อง
ให้อยู่ดีมีแห้งอยู่แดงมีเด้อครับพี่น้อง คนบ้านเฮา คนบ้านเดียวกัน คนบ้านเฮา คนบ้านเดียวกัน
โอ้ยน้ำมันกับแพงบ้านก็เป็นหนี้เด้อมานี่เป็นหนี้เติม ของกับแพง รัฐบาลมันจักจักเฮ็ดอิหยังโอ้ยเนาะ แก๊สกับแพงรัฐบาลก็จักเฮ็ดอิหยังอยู่
ซื้อเลขก็บ่ถูก
ลมอ่อนพัดโชยมา น้ำตาก็ไหลริน เหลือเพียงกลิ่นหัวใจ คลุ้งไปกับความเหงา รักยังไม่จางไปตรึงติดชิดดวงใจยังหอมรันจวนชวนให้ฝัน เคยแอบแนบเคียงกายอิงแอบไม่รู้คายใต้เงาคงแสงจันทร์เย้ายวนไม่เลือนหายซ่อนเก็บไว้ข้างในตรงสุดลึกดวงใจเธอนอมเธออยู่ในนั้น คงไว้ได้แค่กลิ่นที่ไม่เคยเลือนลาง ยังหอมดังวันเก่ายามเมื่อลมโชยมา ทิ้งไว้เพียงอดีตที่ไม่เคยหวนมา ซ่อนเธอไว้ในใจ เจ้าดอกไม้ซ่อนกลิ่นหอมบาดเหลือเกินใครหอมเกินหักห้ามใจทุกคราวต้องหวั่นไหวร้อยเก็บเจ้ามาลัยทัดเธอไว้ในใจเพื่อคงกลิ่นหอมไว้อย่างนั้น คงไว้ได้แค่กลิ่นที่ไม่เคยเลือนลาง ยังหอมดังวันเก่ายามเมื่อลมโชยมา ทิ้งไว้เพียงอดีตที่ไม่เคยหวนมา ซ่อนเธอไว้ในใจ คงไว้ได้แค่กลิ่นที่ไม่เคยเลือนลาง ยังหอมดังวันเก่ายามเมื่อลมโชยมา ทิ้งไว้เพียงอดีตที่ไม่เคยหวนมา ซ่อนเธอไว้ในใจ ซ่อนเธอไว้ซ่อนเธอไว้ในใจ ทิ้งไว้เพียงอดีตที่ไม่เคยหวนมา ซ่อนเธอ
มาเป็นครูครั้งแรกที่โรงเรียนน้ำเที่ยงวิทยา อุ้ยโทษโทษ
ถ่ายเลยถ่ายเลย
เอา
เอาสุดท้ายเอาใครโทรมา